ไปครับมื้อนี้ล่องนะครับเด้อมื้อนี้ พาลูกๆหลานๆล่องกันจังน้อยกันเออมืดปะ แวะกินข้าวเลยครับเด้อ ครับถึงแล้วครับจุดหมายครับ พาลูกๆหลานๆมา วัดหลวงพ่อรวยครับอยุธยา นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ้ลน้ำกันครับตั้งที่เข่าข้างในนะครับเด้อ
ใส่หมวก
นี่ นี่นี่น้ำหนึ่งก็มาค่ะ เออน้ำหนึ่งก็มานี่ครับลูกหลานพามาเที่ยว มาเที่ยวกัน ตอนนี้มาถึงโบสถ์หลวงพ่อรวยแล้วครับ ครับจะเข้าไปกราบหลวงพ่อรวย จุดนี้อีกจุดหนึ่งครับนี่ นี่ฮะ ครับนี่สมนีมาลูกๆหลานๆมา หลวงพ่อเออน้ำหนึ่งกำลังจะถ่ายรูปน้ำหนึ่งเป็นมือกล้องครับ เออน้ำหนึ่งเป็นมือกล้องดูมือกล้องนะครับวิธีถ่ายรูปเขาครับ นี่มือกล้อง ตอนนี้เข้าคิวกราบหลวงพ่อรวยครับ ตอนนี้ครับ ครับหลวงพ่อรวยครับ มากราบหลวงพ่อรวย เนาะ อยู่ข้างบนเลยครับเนี่ย อยู่ข้างบนนะครับท้ายลงไปข้างล่าง หลังบุญกับการถ่ายรูปครับครับถ่ายรูปวิวสวยๆ นะครับเนาะ อันนี้น้ำหนึ่งเป็นมือกล้องนะครับเด้อ นี่น้ำหนึ่งเป็นมือกล้องครับ เมีย อ้าวเข้าไปแล้วครับ สามสาว แม่กับลูกครับ ถ่ายรูปน้ำกันแล้วบ้านนี่ คักหลาย เออเอาน้ำหนึ่งเป็นมือกล้องครับน้ำหนึ่งต่อคิ้วเขาอีกโบสถ์หนึ่งครับบ้านนะ โบสถ์ที่สองครับ ที่ไปเขา นี่กำลังต่อคิ้วครับนี่ น้ำหนึ่งก็ต่อ น้ำหนึ่งกำลังตีข้องครับ เออเก่งมากลูกพอแล้วลูก ค่ะ กราบครับกราบ รับศีลครับเข้ามาในโบสถ์ นะครับ ตอนนี้มาหาเช่าพระครับ เช่าหลวงพ่อรวย ซุ่ม